Sun.
สวัสดีฮะทุกคนครับ ก็นี่เป็น ครั้งที่น่าจะเป็นครั้งที่3นะฮะน่าจะเป็นครั้งที่3ที่มาตั้งแต่มีงานนี้มานะฮะเพราะมันอยู่ใกล้บ้านนะครับ ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันให้ กับทุกคนได้ เห็นภาพบรรยากาศนะฮะในแต่ละวันละวันที่จริงอยากจะมาทุกวันเลยนะฮะทุกคน ว่ามันดูไม่น่าเบื่อทุกคนดูบรรยากาศนะฮะ มันดูไม่น่าเบื่อบรรยากาศ ข้างในนะฮะก็เลย อยากจะมาแบ่งปันให้ทุกคนนี่ดอกไม้เริ่ม ทุกคน ออกดอกแล้ว มาวันนั้นยังไม่ออกดอกเลยนะเดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็คงจะบานนะฮะแปลงเนี้ย นะฮะทุกคน เนี่ยครับเป็นภาพบรรยากาศของงาน Charming Chiang Mai Flower Festival นะครับ นะฮะ และงานนี้นะก็ยาวไปจนถึง วันที่ 4 มกราเลยนะทุกคน นะฮะเรียกว่าแบบยาวๆเลยนะฮะมี ดอกไม้เมืองเหนือเมืองหนาวอะไรต่างๆนะฮะ นะครับ หลายสายพันธุ์เลยนะดอกไม้เมืองหนาวกำลังตุมๆบานๆเลยนะทุกคน
In this moment, nothing lacks. Every step, the earth sings back. In this moment, nothing lacks. Golden rays and petals bright, chasing dreams in morning light, laughing winds and skies so blue. Sunday blue, I'm alive with you.
เนี่ยอีกจุดหนึ่งฮะก็คือเป็นจุดที่คนมา ถ่ายรูปกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าอีกสักพักหนึ่งนะทุกคนเต็มไปหมดเลยนะแถวนี้ อีกสักพักหนึ่งนะเต็มไปหมดเลย <laughs> ตอนแรก ที่ผมมาว่าผมอยากจะดูคนนั่นแหละ นะฮะอยากจะดูบรรยากาศด้วย เพราะว่า ตอนแรกคิดว่าแบบ คนจะเยอะแค่วันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์นะทุกคนแต่ที่ไหนได้นะครับ เต็มแน่นทุกวันนะทุกคน คนมาเที่ยวแน่นทุกวันนะฮะโดยเฉพาะช่วง หลังช่วง5 โมง6 โมงนะฮะทุกคน
Sunlit bloom, I'm alive with you. Every step, the earth sings back. In this moment, nothing lacks. Every step, the earth sings back. In this moment, nothing lacks. Golden rays and petals bright, chasing dreams in morning light, laughing winds and skies so blue. Sunday blue, I'm alive with you. Sun on my skin, breeze in my hair, wildflowers dance like they don't care. Colors explode, the world feels new. Nature.
นี่คือซุ้มทางเข้าของ ซุ้มไฟนะฮะทุกคน เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปข้างดูข้างในนะฮะ จุดเนี้ยใครๆก็อยากถ่ายรูปทุกคนจุดเนี้ย ใครๆเขาก็อยากถ่ายรูป เรียกว่าแบบ ถ่ายหันกล้องไปทางไหนก็เจอแต่คนนะทุกคน ถ้ามาถ่ายตอนนี้มาเที่ยวตอนนี้นะก็ต้องทำใจนิดนึงนะฮะ ว่า คนเยอะนะฮะ เดี๋ยวสักประมาณ น่าจะเป็นสักประมาณทุ่มหนึ่งหรือว่า 2 ทุ่มเนี่ยเขาก็จะมีการแสดงนะฮะ ทางน้ำอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกผมก็เข้าใจคิดว่าแบบ เอ๊ะ เขาเอาไฟมาวาง ตอนแรกผมคิดว่าแบบเขาจะซ่อมไฟอ่ะทุกคน แต่ที่ไหนได้มันไม่ใช่นะฮะ ไม่ใช่การซ่อมไฟหรือว่าทำอะไรทั้งสิ้นนะฮะ เขาทำเสร็จแล้ว แล้วก็มีตะข่าย แล้วก็มีตะข่ายเนี่ยนะครับ ตะข่ายมาขึงไว้ก่อน แล้วก็เอาไฟมาคลุมนะฮะ
Nothing lacks. Golden rays and petals bright, chasing dreams in morning light, laughing winds and skies so blue. Sunday blue, I'm alive with you.
ซ่อมก็ซ่อมไปนะฮะ เดี๋ยวเขากำลังนั่งซ่อมกันอยู่ เจ้าหน้าที่กำลังนั่งซ่อมกันอยู่นะฮะ เพราะมันเปิด โอ้โห ตากแดดตากหญ้าไว้เนาะ
Sun on my skin, breeze in my hair, wildflowers dance like they don't care. Colors explode, the world feels new. Nature's heartbeat shining through. Golden rays and petals bright, chasing dreams in morning light, laughing winds and skies so blue. Sunlit bloom, I'm alive with you.
Every step, the earth sings back. In this moment, nothing lacks. Every step, the earth sings back. In this moment, nothing lacks. Golden rays and petals bright, chasing dreams in morning light, laughing winds and skies so blue. Sunday blue, I'm alive with you. Sun on my skin.
ดูต้นไม้ใหญ่ เป็นต้นโพทุกคนที่เขาประดับไฟเสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวก็มาดูดอกไม้จริงๆนะฮะในแปลงดอกไม้ที่เขาจัดไว้ด้านโซนนี้นะครับ วันนี้เหมือนเขาจะมีการแข่งวิ่งมาราธอนอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ แข่งวิ่งมาราธอนอะไรสักอย่างหนึ่งเขากำลังจัดงานกันนะฮะ เหมือนจะแข่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
Golden rays and petals bright, chasing dreams in morning light, laughing winds and skies so blue. Sunlit bloom, I'm alive with you.
Every step, the earth sings back. In this moment, nothing lacks.
ตัวนี้ก็คืออยู่ภายในงานวิ่งอะนะครับเขามีงานแข่งวิ่งกันที่นี่นะฮะวิ่งแข่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ เนี่ยนะคนที่สะพายผมก็ว่าอยู่คนที่สะพายกระเป๋าสีเหลืองๆเยอะแยะเยอะแยะเนี่ยเหมือนเป้สะพายเนี่ยนะฮะสีเหลืองเนี่ย ก็คือคนที่เข้าร่วมงานนะครับ ทุกคนมาแข่งวิ่งกันนะฮะ ตอนนี้เขาก็แข่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน โอ้แต่เหมือนทางคูน้ำอะไรต่างๆ ก็แบบ เหมือนจะมีร้านอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะตรงโน้นน่ะนะฮะ
Very hot and very, very hot. Very hot. Okay. Discovery. Sorry? Discovery. Discovery. Holidays. Holiday.
เนี่ยนะฮะ
And performance. And performance. Very good. Thank you. All the words were taken. You can say the same. Culture. Culture. Experience. Humidity.
เหมือนจะมีงานอะไรสักอย่างอยู่ตรงนั้นอะนะฮะ
Humidity. แล้วก็ประเพณีนะ แล้วก็แน่นอน โอเค next darling
ก็วกกลับเข้ามาในดงดอกไม้อีกครั้งหนึ่งนะทุกคน พาเดินชมดงดอกไม้ คนแบบ ก็มาเดินเล่นนะฮะ เหมือนมีคนมาวิ่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คนที่ไม่ได้มาร่วมงานวิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเขาก็มาวิ่งออกกำลังกายของเขาตามปกตินะฮะ
And skies so blue. Sunlit bloom, I'm alive with you. Every step, the earth sings back. In this moment, nothing lacks. Every step, the earth sings back. In this moment, nothing lacks. Golden rays and petals bright, chasing dreams in morning light, laughing wind.
And skies so blue. Sunday blue, I'm alive with you.
นี่นะฮะ ก็พาเดิน แต่ตรงลานหญ้าทุกคนที่เขาจัดงานคอนเสิร์ตอะ ไม่ได้พาไปเดินนะฮะ เพราะว่าเสียงมันดังเกินไปนะฮะ ก็แบบพามาเดินดูบรรยากาศของดอกไม้โซนนอกๆ ที่ไม่ค่อยมีเสียงกันนะครับ <coughs> นี่นะฮะ นี่ก็คือบริเวณทางออกทางหนึ่งแล้วนะครับ นะฮะ ร้านค้าต่างๆ ก็เหมือนวันเนี้ยคนจะแบบบางกว่าวันที่ 2 ที่ผมมาเนาะ คนว่าไหมนะฮะ เหมือนคนจะน้อยๆ กว่า แต่ก็ถือว่าเยอะอยู่ดีนะครับ เพราะว่าถ่ายหันกล้องไปทางไหนเนี่ย ก็คือเจอแต่คนเลยนะทุกคน นั่นก็คือเป็นบรรยากาศร้านค้าทางด้านนอกนะครับ เต็มไปหมดเลยนะทุกคน เรียกได้ว่าแบบเดินเหนื่อยๆ แล้วก็ไปหาอะไรกินแก้เหนื่อยกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คนที่เขาแบบมานั่ง พาครอบครัวมานั่งตรงสนามหญ้าอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะฮะ
Every step, the earth sings back. In this moment, nothing lacks. Every step, the earth sings back. In this moment, nothing lacks. Golden rays and petals bright, chasing dreams in morning light. Laughing winds and skies so blue. Sunday blue, I'm alive with you.
ตัวนี้ก็เป็นสนามหญ้านะครับทุกคน ไปเดินดูดอกไม้มานี่เหนื่อยนะครับ ก็เดินหาอะไรกินนะฮะ ก็สามารถมานั่งกินที่นี่ได้นะครับ หรือว่าแบบกินเสร็จเด็กๆเขาก็วิ่งเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เขาก็วิ่งเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มากันเป็นครอบครัวนะครับ ก็มีความสุขดูอบอุ่นนะฮะทุกคน นี่นะฮะเป็นบรรยากาศสนามหญ้าด้านนอกนะทุกคน
The world feels new. Nature's heartbeat shining through. Golden rays and petals bright, chasing dreams in morning light. Laughing.